สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเขยสุพรรณ Channel ค่ะพี่ๆหรือสวนบอนสีเขยสุพรรณนะจ๊ะวันนั้นวันนี้หนูมีไม้มาแบ่งปันให้เหมือนเดิมหลังจากหยุดยาวไป ช่วงปีใหม่เนาะนะคะ ลงคลิปวันอาทิตย์ที่สี่มกราคมค่ะ ส่งไม้วันจันทร์ที่ห้ามกราคมนะคะ ส่งด่วนไปรษณีย์ไทยนะคะ ค่าส่งเหมา หกสิบ บาทไม่ได้บวกเพิ่ม อยากสั่งซื้อบอนสีต้นไหนนะคะ พี่ชื่นชอบต้นไหนอยากจะสั่งซื้อโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ค่ะ โทรได้ add ไลน์ได้หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอก็ได้เช่นเดียวกัน ค่าส่งก็เหมาจ่ายให้เลยค่ะพี่ หกสิบ บาทอย่างที่หนูบอก แต่ถ้าใครไม่มีไลน์นะคะ ก็โทรสั่งซื้อได้เลยค่ะ กดเบอร์โทรศัพท์ตามเบอร์ที่หนูแจ้งนะคะ แจ้งชื่อต้นไม้ที่ต้องการสั่งซื้อวันที่ลงคลิปค่ะ แจ้งทางโทรศัพท์ได้เลย แล้วก็รอจ่ายเงินหน้าบ้านหรือจะโอนก็ได้นะคะ ไม่ยากนะคะ แต่ว่าสั่งไม้เก็บปลายทางรอรับพัสดุให้ด้วยนะคะ หนึ่งถึงสาม วันทำการก็ได้รับแล้วนะคะ ตอนนี้ไปรษณีย์เปิดทำการปกติเต็มรูปแบบ แต่จริงๆเขาเปิดตั้งแต่เมื่อวันที่สามแล้ว แต่ว่าเปิดแค่ครึ่งวันนะคะ
ไปไหนก็ดีจัง
อ่ะ ไว้หน่อยเนาะ
อืม
อ่ะ หนูเปิดที่ต้นนี้ให้เลยให้ราคาเบาๆ ต้นนี้มีนามว่าดาบ
นันทกาวุธ
ดาบนันทกาวุธเนี่ย อย่างที่หนูบอกพี่ๆไป
เห็นไหมไม้มันเริ่มกัดสีแล้วเห็นไหม
ไม้มันเริ่มกัดสีแล้วค่ะ มันจะออกสะโพกและหางใบจะยาวจะสวย จริงๆไซส์เนี้ยขึ้นแปดได้แล้ว แต่ไม่มีเวลาเปลี่ยนให้ เพราะฉะนั้นพี่ๆจ๋าเปลี่ยนเองได้เลยนะจ๊ะ
พุ่งเลยนะครับเปลี่ยนแปดอะ
ใช่ถ้าพี่เปลี่ยนแปดนะ แป๊บเดียวพุ่งเลย หนูให้ที่ร้อยเจ็ดสิบบาท ดาบนันทกาวุธไม้จำนวนน้อยนะ เอาไปราคานี้คุ้มแน่นอนจ้ะ น้องอยู่กระถางหกนิ้ว ดูความยาวของใบก่อนก็ได้ นี่เห็นไหม ประกอบการตัดสินใจว่าใบยาวขนาดเนี้ยนะคะ นี่ยังไม่เต็มฟอร์มนะ ถ้าเต็มฟอร์มสวยกว่านี้อีก มาต่อที่สิวาลัยกระถางหก อันนี้เป็นไม้กระดูกพื้นชมพูกระดูกดำ พี่ดู ดูลายก็ได้สวยเลย ใบดกๆ ใบหนาๆ ทรงคอมแพค ต้นนี้กระถางหกดูข้างด้านข้างหน่อย เนี่ยเห็นปะใบมันทรงคอมแพค
ไม้คอมแพคไม่สูง
มันจะไม่สูงแต่ใบมันดก
แต่ดูใบดิกี่ใบเนี่ยเนี่ยแปดใบแล้วเนี่ย
ใช่ เออ ใบดกมาก ให้ราคาเบาๆ เอาไปร้อยเจ็ดสิบเท่ากันเลยค่ะพี่ สิวาลัยจ้ะ ต่อที่ธิดาสะยมนา พี่จ๋า
กัดแน่นอน
พี่ดู หนูบอกแล้วมันเป็นไม้กัดสี และนี่ยังไม่เต็มฟอร์มและดูยาวขนาดนี้
ต้องรอ แบบใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นนิดนึง แต่ถ้ากัดมาสวย มันจะชมพูทั้งใบเลยค่ะ ชมพู เอ่อ ชมพู ชมพูจนพี่ต้องตะลึงนะคะ ตะลึงแน่นอน มันสวยมาก
ตัวนี้สวยตัวนี้สวย
ใช่ ธิดาสะยมนาหนูให้ร้อยแปดสิบ เนี่ยกระถางหกนะ ดูความสูงก่อน อันนี้กระถางหกนะพี่ นะคะ เอาไปรวมกอขึ้นแปดได้เลยค่ะ เอาไปร้อยแปดสิบพอค่ะ นี่เป็นลูกไม้หนูเรียกว่าลูกไม้แดงดำละกัน มันจะออกสะโพกนิดๆค่ะพี่ๆเห็นไหม แล้วนี่คือใบแก่นะ
กระดูก แล้วกระดูกมันขึ้นเห็นไหม
ใบแก่คือเข้มดุไปเลย
เดี๋ยวกระดูกเขาดำเลยแต่ดำแดงเข้มสวยมาก
ใช่ แล้วที่สำคัญพี่จ๋ากระถางนี้พี่ได้สามต้นเป็นอย่างน้อย
ไม่ใช่สี่ต้น
สามสี่ต้นละเออกระถางแปดแล้วฟอร์มกอ
อืม มีกี่ใบมียอดนับยอดได้นะ
อ่ะดูด้านข้างหน่อย คือใบมันหนา แล้วพี่ดูนะ ไม่ต้องค้ำเลยนะ ใบมันยกเป็นชั้นเป็นนั่นเป็นเองนะคะ
ใบมันยกเนี่ยใบมันยกตั้งอย่างนี้
ใช่ ใบมันยกได้มุมได้ฉากเองเลย
สวยมาก
แข็งแกร่งทนทาน ใบหนามากๆ โคตรหนาจริงๆ
ใบหนา
ลูกไม้แดงดำกระถางแปด หนูให้สองร้อยยี่สิบบาทพอค่ะ ต้นนี้เศรษฐีอุดร พี่ไม้จำนวนน้อย พี่ดู เป็นบอนกาบบอนแข้งนะคะ ชื่อดี เศรษฐีอุดรกระถางหกแต่ล้นแล้วนะ ล้นกระถางหกแล้วนะคะใช่
กัดสีแล้วอะเอาง่ายๆว่าตอนนี้ เราจนกัดสีแล้วเนี่ย
กระสีละ สวยค่อยขายนั่นแหละ คือคอนเซปต์หนู เศรษฐีอุดรหนูให้พี่ร้อยเจ็ดสิบบาทพอค่ะ น้องอยู่กระถางหกแต่ล้นกระถางหกแล้วนะ ต่อลูกไม้อีกหนึ่งต้น ลูกต้นเนี้ยเป็นลูกศิลาเพชรนะคะ เป็นลูกศิลาเพชร
แต่ขอราคาหน่อยนะ
ไม่รู้ว่าพ่อหรือแม่ที่เป็นศิลาเพชร
มันจะไม่ค่อยมีจำนวนตลาดอันนี้ขอขอราคานิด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 
ใช่ ไม่ไม่นิดนะคะหนูให้ราคาเบาๆ
นิดนิด
อ่ะ คือใบมันหนานะ แล้วก็กัดชมพู มันจะมีอีกต้นหนึ่งมันมันแต่มันกัดทั้งใบแหละเนาะ
ไม่นี่ มันป้ายมันป้าย
มันจะป้าย แต่อันนี้เหมือนมันป้ายทั้งใบไปเลยอะ
ใช่
เนี่ยดูนะคะ กระดูกดำสวยมาก แล้วใบหนาพี่ดูด้านข้างก่อน น้องอยู่กระถางหก อะไรตู้เนี้ยจริงๆแล้วอะน้องอยู่เหมือนอยู่นอกตู้เลยแหละ เพราะว่าหนูเปิดตู้ไว้เพื่อว่าเตรียมที่จะเอาไม้ออกนะคะ
จะเคลียร์ตู้แล้ว
มาทำจำนวน แล้วต้นเนี้ยมันยังสวยอยู่เลยพี่ พี่ดูดิ ขนาดเปิดตู้ทิ้งไว้เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เท่ากับไม้นอกตู้แล้วนะ
เนี่ยมาแล้วตัวแล้ว
ยังแข็งแรงอยู่เลยนะคะ แล้วเป็นชมพูสดที่สวยมาก ลูกศิลาเพชรหนูขอร้อยเก้าสิบน้องอยู่กระถางหกอ่ะพี่ดูความสูงด้านข้างอีกทีนั้นเห็นไหมหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทถูกมากพี่แล้วไม้แข็งแรงแล้วนะคะ ลูกไม้ขาวเขียว พี่ดู
แชมพูละเลือ
ชมพูระเรื่อใช่แล้วลายมันลายมันชัดลาย
ใบหนามากจะบอก
ใบหนาลายชัดกี่ต้นในกระถาง
ไปทำ สองต้น
สองต้นคู่ในกระถางน้องอยู่กระถางแปดนะพี่อ่ะดูความยาวของใบก่อนก็ได้เทียบกับฝ่ามือนุ่นนะคะ
อืม
อ่ะหนูให้ไปที่เท่าไหร่ดีวะป๊าเอาวันนี้ให้สองร้อยบาทพออ่ะพี่กระถางแปดจัดโปรโมชั่นให้สักหน่อยแต่ได้สองต้นในกระถางนะแล้วพี่รอดูนะถ้าเกิดว่ากัดสีเต็มใบนะพี่
ดูความสวย สวยมากบอกเลย
ไม่ต้องพูดถึงจริงๆสวยมากลูกไม้ขาวเขียวค่ะ
ไม้กระดูก
สองร้อยบาทกระถางแปดสองต้นในกระถาง ต้นนี้เพชรพระอุมาค่ะพี่ไม้ยุบแล้วขึ้นใหม่เพราะฉะนั้นสีจริงมันจะเปิดมาก่อนเลยเนี่ย มันดำอย่างนี้เลยนะพี่จริงๆดำแล้วพี่เห็นรอนกระดูกไหม รอนกระดูกขึ้นสวยมาก
ก็สวย เหมือนกระดูกเรืองแสงเหมือนไม้เรืองแสงอ่ะ
ใช่ แต่ใบใหม่ใบอ่อนนะคะสีมันจะออกแดงมาก่อนแล้วแก่มันก็จะเข้มแต่ต้นเดียวนะเนี่ยในกระถางที่พี่เห็น
ไม้ยุบแล้วขึ้นใหม่กระถางแปดจ้ะ
ไม้ยุบแล้วขึ้นใหม่กระถางแปดนิ้วหนูให้ที่สองร้อยบาทเพชรพระอุมาค่ะสองร้อยดาร์กจริงพี่ต้นเนี้ยต้องเก็บ มาที่นีออน หนูเชียร์มากเลยนะพี่ใครที่ชอบไม้สีเข้มๆ ตอนนี้หนูไม่แน่ใจว่ากล้องมันเปิดแฟลชแล้วพี่จะเห็นแสงชัดไหม แต่ว่าสีมันสวยมาก พี่ดู มันจะกัด อ่า มันจะใบดำแล้วกัดชมพู แบบแต่เป็นชมพูเรืองแสงพี่ไม่ใช่ชมพูธรรมดา มันเป็นชมพูเรืองแสง และสวยมากนะคะสำหรับนีออนนะ กระถางแปด แต่ว่ากระถางเนี้ยพี่จะได้อยู่ประมาณ สองถึงสาม ต้นด้วยกัน และสวยมากจริงๆพี่ พี่ไปดูคลิปสั้นหนูได้ที่หนูลง สวยจริงๆนะคะ อันนี้เชียร์มาก ใบยกใบตั้ง ใบแข็งใบหนา พี่ดู เนี่ย
มันไม่ถ่ายอ่ะเราไปถ่ายมันสวยปลูกกอรวมแล้วมันสวยไหม
แน่นๆเลย แน่นๆเลยใช่ เออ นีออนกระถางแปดนิ้วขอที่ สองร้อยเจ็ดสิบ บาทพอค่ะ แพ็คส่งทั้งกระถางเลยนะคะ ราคานี้ หัวใจมังกรกระถางหก อันเนี้ยควรขึ้นแปดแล้ว แต่ก็ยังไม่ไป แดงกระดูกเขียวดูได้กี่ต้น เฮ้ยหน่อมันมาเยอะแล้วนะ
ไม้มันยุบแล้วขึ้นมาไง
แม่หนึ่งหน่ออีกหนึ่งเหรอหรือหน่อสอง
ใช่ นอนหนึ่ง
แม่หนึ่งหน่อหนึ่ง ให้ราคาเบาๆ เอาไปร้อยเจ็ดสิบพี่หัวใจมังกร ใครชอบแดงๆใบหนาๆ จัดไปเลย หัวใจมังกรร้อยเจ็ดสิบค่ะ กระถางหก ดูความสูงก่อนนะ ดูความสูงหน่อย เออ น่ะ เห็นไหม ใหญ่แล้ว เกินหกแล้วพี่ เอาไปเถอะ
<laughs>
<laughs> จริง เอาไปเถอะแล้วได้สองต้นพี่ไปทำฟอร์มกอสบายๆเลย
ท่วมหัวแล้วอะ
ร้อยเจ็ดสิบ มา ปิดท้ายที่ต้นนี้ค่ะ พี่ยักษ์สามอ่าว ต้นนี้เริ่มหน้าเข้มกว่าอีกต้นหนึ่ง พูด พูดอย่างนี้ได้ไหม ได้เนาะใช่
อืม
เพราะว่าเราเลือกต้นสวยมาให้ลูกค้าแล้วกันเนาะ
อืม
แต่ว่าอีกต้นหนึ่งใบจะดก แต่ก็ยังไม่แต่ว่ายังไม่น่าเข้มเท่าต้นนี้
มันมันเริ่มกัดสีแล้วถ้า อีกสักสองใบอ่ะโห
ใช่ ยักษ์สามอ่าว พี่หนูจะบอกว่ายิ่งเลี้ยงใบยิ่งใหญ่ แล้วก็สีมันก็จะเข้มขึ้น เข้มขึ้น มันไม่ได้เขียวแดงนะ มันจะออกไปทางน้ำตาลดำ แล้วก็กัดแดง
ใช่
ใช่ แล้วมันจะเข้ม มันจะ dark สวยมากสำหรับยักษ์ยักษ์สามอ่าว
สวยมากอืม
เดี๋ยวหนูขึ้นรูปต้นก่อนหน้านี้ที่แบ่งขายไป สวย รับรองพี่ พี่ๆต้องชอบนะคะ ยักษ์สามอ่าว ต้นนี้อยู่กระถางแปด แต่ว่าเพิ่งขึ้นฟอร์มแปดนะคะ หมายถึงว่าเพิ่งไซส์มันเพิ่งมาอยู่แปด ถ้าพี่เลี้ยงไปอีกสักนิดนึงอะ แป๊บเดียวพุ่ง เนี่ยดูขนาดใบ ใบใหญ่กว่านี้ได้อีกเยอะเลยนะคะ ยักษ์สามอ่าวกระถางแปดนิ้วดูความสูงด้านข้างหน่อยจ้า นี่ ไม่ ไม่ compact นะ แต่ว่าต้องใช้เวลานิดนึงใช่
ใช่ใช่ใช่ไม้กำลังไล่ไซส์อยู่
ไม่ใช่ทรงคอมแพค อืม ยักษ์สามอ่าวกระถางแปดนิ้ว ต้นนี้หนูขอที่ให้ลูกค้าเท่าไหร่ดีอะ ขอสองร้อยยี่สิบบาท แต่พี่สวยจริง เดี๋ยวหนูแปะรูปให้เลยต้นเต็มฟอร์มที่แบ่งขายไปก่อนหน้านี้สวยมากนะคะ ยักษ์สามอ่าวนะ สีจริงอะนะคะ ชื่นชอบต้นไหนพี่ๆจดชื่อ แล้วก็โทรสั่งซื้อที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ได้เลยค่ะ โทรได้แอดไลน์ได้หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอก็ได้เหมือนกันนะ ค่าส่งก็เหมา หกสิบ บาทไม่ได้บวกเพิ่ม มีบริการเก็บเงินปลายทางให้อีก อำนวยความสะดวกให้เหมือนเดิมนะคะ ส่วนกระโจมอบบอนสีพี่ๆจ๋าหนูยังจำหน่ายอยู่เหมือนเดิมเป็นปกตินะ ไม่อยากทำเองสั่ง สั่งกับน้องได้เลย แต่ว่าวันนี้ตัวอย่างทำไม่ทันนะคะ ไปย้อนดูคลิปเก่าได้ ราคาแค่ เก้าสิบ บาทเท่านั้น หนึ่งถึงสาม เซตค่าส่ง หกสิบ เซตต่อไปค่าส่งบวกเท่าไหร่วะ บวก สิบ บาทเนาะ ไปทางบวก ยี่สิบ สำหรับกระโจม เพราะยังไงน้องส่งแยกกับบอนสีอยู่แล้วนะคะ กระโจมอบบอนสี ใช้ได้ทนใช้ได้นาน พักฟื้นบอนสี แบบคือเอาไปใช้กับอะไรก็ได้พี่ไม่จำเป็นต้องบอนสีอย่างเดียวนะคะนะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้ามีความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ